สวัสดีครับทุกคนพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดน 2 กำแพงเพชรนะครับ วันนี้ผมได้เข้ามา ดูแล สิ่งต่างๆที่อยู่ในสวนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาสางกอไผ่นะครับ สางกอไผ่ กอไผ่กอนี้ก็คือกอไผ่ด้ามขวานนะครับ สิ่งที่ผมสางไปสางมานะครับ ผมเพิ่งตัดออกมาจากในกอเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าผมเจอต้นไผ่ต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นเนี้ยที่ผมเพิ่งตัดมานะครับ ตัดออกมาดูลักษณะของไผ่ด้ามขวานนะครับ เนี่ย มันไม่มีรูครับ มันตันไปหมดเลยนะครับ รูไม่มีนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งมันจะมากเลย เอาไปใช้ด้ามขวาน ด้ามจอบ ด้ามเสียมอะไรได้เลยนะครับ ด้ามมีดเนี่ยได้เลยครับ แต่สิ่งที่แปลกใจผมก็คือนี่ครับ ทุกคน เนี่ยครับ ไผ่ มันปรากฏว่ามันมีกิ่งอย่างเงี้ยครับ <laughs> กิ่งมีประมาณ 3-4 กิ่งเนี่ยนะครับ มันออกตรงยอดนะครับ เนี่ยมันออกตรงยอด ปกติแล้วไผ่นะครับ มันไม่ได้ออกกิ่งชิดๆกันแบบนี้นะครับ ตรงยอดแตกกิ่งมันแขนงเหมือนต้นไม้ อย่างอื่นเลยนะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องออกเป็นทีละตามันอย่างนี้ครับ ออกทีละตาทีละตาแบบนี้ครับ แต่ปรากฏว่า ต้นนี้มันก็เลยแปลกครับ ว่ามันออกแบบนี้ก็มีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่แปลกแล้วก็ น่าเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้นะครับ เป็นที่ระลึกนะผมจะตัดแล้วก็ ทำให้มันแห้งนะครับ แล้วก็เอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ใครไปใครมาก็จะอธิบายให้ดูด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่อยากให้รู้เลยว่าแบบนี้ไผ่แบบนี้ก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้บ้างนะครับ ก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ